ค่ะพี่น้องเพราะช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ
เขาเจ้าตัดออกมาแม่จะเคยเห็นนักมวยหญิงมา
เออไปนั่งไหน
นักมวยผู้หญิงนักมวยสู้ไหม
เออ
นักมวยซุ่มอยู่ในเกมมันต้องยังซี่มันต้องยังซี่
อันนี้พ่อแม่นี่
สโลว์หน่อย
เออเออ
มันอยู่ในเกมมันยังซี่
เออเออเออมันก็สิสโลว์มันบ่ล่ะเออ เออเออ
ไปขอรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีนัดคือเฮ็ดคือแต่สู่
มันเป็นแบบ AI บ่
เออ เออ เออเออ
AI ตอนนั้นข่อยเคยเห็นอยู่ มันจะจังซี่ล่ะแม่
ของดีจากมึง
ข่อยเคยมองใน TikTok อยู่
เออเตี้ย
จังซี่ล่ะ
เออนั่นเห็นบ่บุญเอาอึบเออ
ข่อยเคยเห็นอยู่มันจะจังซี่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ๊ยตายตาย
ไป
มื้อใด
พี่บอล
มื้อใดบ่ถึกเตียนนี่บ่ได้บ่หลับบ่นอน
แม่หนูคืออะไรชุดนี้มันเหมือนอะไร
เออ
มันนักมวย AI ใน TikTok พี่เห็นไหมมันจะเนี้ย
นี่แหม่มันเฮ็ดนี่แหม่
มันยก
มันคือจังตั๊กแตนตำข้าวแหม
ไม่เคยเห็นไหม AI อ่ะ
อิหยัง
คือไม่ใหญ่หนึ่งที่อยู่พัทยาถึงยา
<laughs> อุ๊ยแรง
ที่ว่าดาวบอกกำลังว่าเป็นภาษาอีสานอะไรแบบนี้
<laughs> ว้าย <laughs> มันสิยืนซัก <laughs> เออ
มันไงอ่ะ
ฮะ
มันเคยเห็นอยู่
เออ
AI อ่ะที่เห็นอยู่ใน TikTok AI อ่ะทำนี่แหละ
เออ เออเออเออ คือเออ มันคือกว่า AI อีก
นี่
เออ มันคือกว่า AI อีกก็ยังว่า
ไปเห็นอยู่เนี่ย ตั้งแต่ใน TikTok สิล่ะ
เออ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 
ไปมาเห็นมันเป็น
<laughs>
ไปได้บ้างอยู่ ทำการจังสันน่ะ
ติ
ไปเคยเห็น
เออ
ไปเป็นไม่หลุด TikTok อยู่
เออ
สิล่ะ
เออ
เจอมันตีมันก็จีมามันเทียจังสิล่ะ
โอ้ <laughs>
มันก็เทียจังสิล่ะติ๊ดติ๊ดติ๊ด
นั่นล่ะมันคือตั๊กแตนตำข้าวมันกำลังสิอันนี้นั่นน่ะมันกำลังสิซกเหี่ยนั่น
เลี้ยวไปเดี๋ยวบ้างดูมันก็เทียสิล่ะ
เออ
มันก็ติดจริงจริง จริง
<laughs> อันนี้กูว่ามึงเสียเสียนแล้วล่ะ <laughs>
มาหาเจ้าไปอีก คนใหญ่
มันจะไปอิหยังอีกพะนะ
ไหวเหรอล่ะดู
<coughs>
โอ๊ยมังสันเป็นติ๊กต็อกของฉันเอง
โอ๊ยมันเมื่อยแท้เนาะ เอา ลูกหลานอันเอออันมามาจ้า เนี่ยยังมีอีกละมีเวียกบ่นั่นน่ะ มีอยู่บ่โอเคเดี๋ยวไป สวัสดีพี่ซินแบทค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเต้นนี่ล่ะ เนี่ยแบตข่อยก็ยัง40%แบบใด
พี่น้องจะขึ้นคือข่อยบ่จะขึ้นคือข่อยบ่
ขึ้นมา ขึ้นมา
คนตาแบบนี้มันอยู่ในตาพูดมันก็คือมันก็สวยมันก็แบวอยู่
เออ
มันอยู่ในตาของมันคือขนหมอยนี่ล่ะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ขนหมอยเนี่ย
อีพี่ว่า
มันคืออีหลี
เดี๋ยวเขาใส่แบบว่าคืออันเอียงก่อนคือคนตาญี่ปุ่น
เขาใจละแบวว่าสัน เออ
เออ
น้องคนคือคน
ญี่ปุ่นเกาหลีแหม
คือจังคนหมอยมาเกิดอยู่ในตานี่ล่ะ
<laughs>
พี่แม่เบิ่ง
อีบ้า
อีหลี
กฎหมายยังสิตรงปานนั้น
ประมาณแล้วเนาะฮะมันเหลียดมันขึ้นแล้วมัน
ติ
คือคนหมอยเรียบใส่
โอ้เมียนะมัน
โอ้ยเมีย โอ้ยหอน
อันนี้คลิปแรกด้วยนี่ว่าในหอดแล้วว่าในแล้วจุ อุ้ยในน้ำหอม
ข่อยใส่สุด
ในน้ำหอมอ่ะ ขอบคุณครับผม
เอาเขาจะไปอะไรหรอบ่ เขาจะ
ตอนนี้เขากำลังอัน ไปอัน ไปเรียนอะไรเงินโอ้บ่แม่นไปอัน <laughs> มาศูนย์
ไปอ่าน แพงเงิน
ไปแพงเงิน
น้องหมักไฟ
อย่างไม่ละ
น้องหมักไฟ โอ้ยผิดไปเลยเชื่อมันเหรอ
เป็นหยังสนใจติดใจเข้าร้านนี้บ่
ไปว่าไปกินสุกี้ร้านแล้วเสียบไง
ฮะ
คือจังหอยกินต้มจืดเนี่ยแหละ
เป็นหยังล่ะ
แซ่บๆคือจังหอยกินต้มจืดเนี่ยแหละ
ติ
คือจังต้มจืดแบบว่าเขาใส่กุ้งน้ำใช่ไหม
ผัดกะเพรา ผัดกะเพราเชื่อมผัดกะเพรา เชื่อมหมู ยายนี่ใจเด่นน้ำหอม มันปังๆนะครับได้มาไล่รางวัลเยอะๆสาธุแน่เด้อจ้า
คุณยังเห็นบอกไปซื้อวงเว้นเป็นผู้ชายเห็น
ไผ <laughs>
วงเว้นผู้ชายเนี่ยเป็นคนเห็น
ไผ
ร้านนี้แหละ ผู้ชายจอยๆสูงๆดำๆเนี่ย
เอาติ <coughs> แสดงอยู่ไสน้อแสดงอยู่บ้านหนองหมากฝ่ายจ้า
ตัวมันหลวม
เรามาเป็นปีที่3แล้วนะคะ เอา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 แม่นหยังยิกเอาเอาเอา <laughs>
ตัวมันหลวม
บ่สวงน้ำมัน เออ เออ คืออยู่ <laughs>
คนว่าบุญเรือเกลือลน เขาว่า
ผู้ใด บักตัน <laughs> ไอ้หวังไปพุ่นมึงอย่าว่าพุ่น พอแล้วก็เหลียวเบิ่งอยู่พุ่นเห็นบ่พุ่น <laughs>
ขอลิปซิง
คือบักคัก <laughs> พอแล้วเหลียวเบิ่งแต่โดนแล้ว
ขอลิปซิงนะ
<laughs> ทีมงานคุณภาพ คือได้หมองอยู่ดีโอ้ยให้หมองได้หมองอยู่ดีแน่เถาะ แต่ว่าก็ปรากฏว่าหมองอยู่ดีเด้อ เบิ่งทางพุ่นแน่ล่ะ ยามแก้ผ้าแก้ผ่อนแน่ล่ะ
โอ้ยบ่มีหมองให้อ้ายแล้วล่ะ
เห็นเบิด <laughs>
มันบ่มี
นายหลาย
อยากอ้ายเข้าเจ้าเนาะมันบ่มีให้เข้าเจ้าเบิ่งเลยล่ะ
<laughs>
บ่ได้อยากอ้ายแต่มัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณหัวใจด้วยนะคะ
เออ
หยัง หยังก็ หยัง นอนโลดบ่โอเค
อันนี้พากันจะเบิ่งในถุงน่องสันแรก อันนี้
เอามาพอดะคือว่านอนโลดสัตว์ <laughs>
อันนี้ถุงน่องสันที่สองแม่
ฮะ
ถุงน่องสันแรกสองอันสันที่สอง
เออ
สันที่สาม ถุงน่องข่อยมันจะมาเห็นหยังจะเห็นมานี่มันหนาเกิดจะเบิ่งผิวจริงข่อยเลยแหละ
<laughs> เออ เออ
ขาข่อยมันสิขาวแท้ว่าซั่นดอกเขาเจ้า
โอ้ยอีปลาแดกเอ้ย
จะเบิ่งถุงน่องจะเบิ่งถุงน่องข่อยกับสีผิวข่อยถุงน่องแต่ว่ามันแหลมันก็ขาวข่อยอยู่ ใส่แหล่สุดแล้วอันนี้ถุงสันแรกมานี่
<laughs> มึงก็บ่เอาอันแหล่ๆนะไว้ข้างนอก
มันมีสองสันเจ้าเห็นมาเนี่ยมันมีสอง
เออนั่นล่ะมึงก็บ่เอาอันแหล่ๆไว้ข้างนอกน่ะ
เห็นมานี่มันมีสองสันเด้นั่น มันบ่เห็นอีหยังเด้นี่ เห็นบ่
เห็นอยู่มันเห็นเป็นรูป
มีสองผมมันย่านเบิดแล้วย่านบ่ย่านเอาจะเบิ่งเด้อนี่
เออ โอ้ยแม่เอ้ย
จะเบิ่งถุงน้องข่อย
จะเบิ่งลูกเจ้า
จะเบิ่งถุงน้องข่อยนี่นะ
เออ
มันใส่ได้บ่ได้เอาจะเบิ่งนี่
ตานาย
ย่านหลุดเบิดแล้วนี่ จะเบิ่งนี่นะมันขาดนี่
<laughs>
เอามันหนาเด้นี่หนาบักคัก ขาดหัว ใคร
รีวิวถุงน่อง
หัวจงกระดาษไอ้เนี่ยหัว หัว
วงนี้คือมวลเป็นครอบครัวดีครับ <laughs> ไป สิพาไปเฮ็ดมาลัยไปเฮา
อะไร
เออ
โอ้ยมันมาเดี๋ยวขวัญธรรมดามันเหนียว
เออ
พยายามอาบน้ำแล้วล่ะ
ไปทางใดนอ ไปทางใดหนอ Help เอ้า ย่างอ้อม เฮล
ว่ามาแม่โอ้มีเรียกที่บอก
ยัง
กินข้าว
กินอิ่มแล้ว กินอิ่มแล้วแม่
มากินข้าว
กินอิ่มแล้วผู้ใดสิเล่นน้ำเอา
ไม่เล่นน้ำใดมากินข้าว
กินข้าว
ไปนอนก่อนเด้อ เอามื้อนี้คือได้ใส่เสื้อสีเขียว เอ้า ข้อยก็เขียว
เขาเจ้าของเขียวเบิดสุด
เป็นหยัง เอาละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ